โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาสี่ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลิเวอร์พูลอันดับสามจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับห้าครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเจ็ดสิบห้าแต้มจากการชนะยี่สิบสองเสมอเก้าแพ้สี่เกมล่าสุดบุกเสมอเวสต์แฮมมา สองสอง นะครับเจอกันครอปยังหมดสิทธิ์ใช้งานเจอมาติฟกับเดียโก้โจต้านะครับแต่ว่าคอนเนอร์บรัดลีย์น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นกลับมาเหมือนกันนะครับแกนหลักก็อลิซงเบเกอร์เทรนต์ทางซ้ายดูโรเบอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์น่าจะยังเป็นควานซ่ากับฟันไดครับด้านกลางเท่าชุดหลักก็แม็กลิสเตอร์เอนโดโซบอสไลน์นะครับมีกาเวนเบิร์ดสอดแทรกส่วนแนวรุกน่าสนใจครับโมซาร่าหลังจากไปมีประเด็นเนี่ยเกมนี้น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงฝั่งขวาทางซ้ายเป็นหลุยส์ดีอาร์สกองหน้าไม่กักโป้ก็นุนเยสนะครับในขณะที่สเปอร์หกสิบแต้มจากการชนะสิบแปดเสมอหกแพ้สิบเกมล่าสุดบุกแพ้เชลซีมา ศูนย์สอง นะครับอูโดกี้กับติโมแวร์เนอร์ยังเจ็บนะครับประตูน่าจะเป็นบิคาริโอเหมือนเดิมเกมรับก็ปอโรโรเมโรฟานเดอร์เฟนทางซ้ายเป็นเอเมอร์สันโรยาวนะครับแดนกลางอีบิซูมาน่าจะได้เล่นแน่ๆครับส่วนอีกคนโรดิโกเบนทันกูรุ้นกลับมาเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับเจมส์แมดิสันนะครับแล้วก็ทางขวาคูลูเซฟสกี้ทางซ้ายซนกองหน้าริชาลีสันครับโดยมีบันดันจอห์นสันเป็นตัวสอดแทรก นัดแรกเจอกันสเปอร์เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆฟอร์มหลุดกับหลุดมาเจอกันครับสเปอร์แย่กว่าแพ้มาสามเกมติดโอกาสไปแชมเปี้ยนลีกยากแล้วนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยการันตีกันไปแชมเปี้ยนลีกอยู่ที่ว่าจะแม่ไปจบที่เท่าไหร่ตามทฤษฎียังลุ้นแชมป์ได้แต่ว่าในแง่ปฏิบัติยากจริงๆนะครับเกมแบบนี้มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะคืนฟอร์มก่อนสเปอร์ครับเพราะสเปอร์นี่แม่เล่นแบบเกมรับแย่จริงนะครับวัดใจลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ครับพี่เจตมองว่าชนะแน่และอาจจะมากกว่าหนึ่งประตูครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย